แผงโซล่าเซลล์เนี่ยมีกี่แบบ เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังครับ โซล่าเซลล์เนี่ยมีอยู่หลายแบบ แต่หลักๆเนี่ยแบ่งออกมาเป็น 3 แบบ แบบแรก monocrystalline แบบที่2 polycrystalline แบบที่ 3 คือ thin film แผงชนิดแรกเนี่ยก็คือแผง monocrystalline คือการนำเอาผลึกซิลิคอนรูปทรงหกเหลี่ยมมาเรียงกัน ข้อดีของมันคือมันให้ประสิทธิภาพที่สูงที่สุด ก็คือต่อพื้นที่เท่ากันเนี่ยมันสามารถผลิตไฟให้ได้มากที่สุด ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นที่นิยมเพราะเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่ที่สุด อัปเดตที่สุด แล้วก็พัฒนาต่อไปมากที่สุดเหมือนกัน มันพัฒนาจนถึงจุดอิ่มตัวของมันละ ราคามันก็ลงมาเยอะมากๆแล้วจากสมัยก่อนเนี่ยอาจจะประมาณ 10-12 บาทต่อวัตต์ ตอนนี้ลดลงมาเหลือประมาณ 5-6 บาทต่อวัตต์แล้ว แล้วก็ประสิทธิภาพก็ดีกว่าแผงแบบอื่นมากเลย ส่วนแบบที่2เนี่ยคือแบบ polycrystalline เป็นการนำเอาผลึก crystalline ชิ้นเล็กๆเนี่ยมาเรียงกัน มันจะไม่มีช่องว่างเลยแผงชนิดนี้ แบบ polycrystalline เนี่ยจะผลิตไฟได้น้อยกว่าแบบ mono แต่ราคาก็จะถูกกว่าแบบ mono ด้วย แต่ปัจจุบันเนี่ยราคาของ mono มันก็ค่อนข้างถูกแล้ว ราคาของ poly ก็ถูกกว่ากันอีก แต่ว่าเทียบอัตราส่วนระหว่างการผลิตไฟกับราคาเนี่ยแบบ mono จะดีกว่า แผงชนิดสุดท้ายเนี่ยคือแผงชนิด thin film เป็นการเอาฟิล์มชั้นบางๆที่สามารถเปลี่ยนแสงให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้าได้เนี่ยมาวางซ้อนกัน ข้อดีของมันคือมันสามารถพกพาได้ มันน้ำหนักเบา แล้วก็มันสามารถพับเก็บในกระเป๋าได้ ข้อเสียของมันคือประสิทธิภาพมันต่ำที่สุดเลย ต่ำกว่าแบบอื่นค่อนข้างมาก
SGE Energy ผู้นำธุรกิจด้านพลังงานแบบครบวงจร